สวัสดีครับ วันนี้ตากล้องอาสาพามาที่ พาสานนะครับ วันนี้เรามาชมต้นแม่น้ำเจ้าพระยาที่พาสานนะครับ ผมก็เป็น จุดแลนด์มาร์ค ของจังหวัดนครสวรรค์ครับที่มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้น้ำ แม่น้ำ จะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ แม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่าน ก็ขึ้นอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ พาสานนะครับผม ตอนนี้ก็ จะ แม่น้ำทั้งสองสายนะครับ แม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านก็ลอดพาสานนะครับผม ก็เป็นจุดถ่ายรูป ที่สวยงามนะครับ ตอนพระอาทิตย์ ตกนะครับผม ก็มีนักถ่ายรูปมากันเยอะนะครับผมมาถ่ายรูป ตอนนี้สถานการณ์น้ำ ในแม่น้ำก็เพิ่มขึ้นนะครับผม เพราะว่าทางเหนือ ที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายก็ท่วมอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็เป็น บรรยากาศยามเย็นนะครับผมของที่พาสานนะครับผม อันนี้ตากล้องก็พามาให้ชมภาพนะครับผม อันนี้นะครับผมก็เป็น แม่น้ำทั้งสองสายมารวมกันนะครับ ที่ลอด พาสานนะครับผม ก็มีประชาชนมาถ่ายรูปนะครับผม ช่วงนี้ก็มาถ่ายรูปกัน หลายคนเลยนะครับผม บรรยากาศสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ศาลเจ้า พ่อเทพรักษ์ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ที่มีจระเข้อยู่สามตัวนะครับ ตอนนี้ก็ จมน้ำแล้วนะครับผม พอน้ำขึ้นนะครับผมน้ำขึ้น แล้วก็สถานที่รอบนอกที่ อยู่ติดแม่น้ำก็ โล้นขึ้นแล้วนะครับ พื้นที่ต่ำก็จะมีน้ำท่วมนะครับผม ตอนนี้ก็จะมี ศาลานะครับศาลา เป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม แล้วก็สวยๆนะครับผม เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ของที่พาสานนะครับผม ถ้ามีนักท่องเที่ยวก็แวะมาชมมาถ่ายรูปนะครับ ก่อนจะกลับ ภูมิลำเนานะครับ เราก็มาแวะถ่ายรูปที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม เป็นจัดเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับผม นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับ ของต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด แม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านนะครับลอดพาสานนะครับผม ที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปกันนะครับผม ในช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ จะสวยงามมากครับก็เป็นการสะท้อน ในช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ชมนะครับ ตก นี่ครับ ก็จะเป็น ยามสวยงาม เนี่ยครับก็จะเป็น ความสวยงามในยามเย็นนะครับของพระอาทิตย์ จะตก นะครับผม ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับผม ก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวที่พาสานนะครับ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับผม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ